สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้มารีวิวรถเหล็กแต่อยากจะมานั่งคุยกับเพื่อนๆเฉยๆนะครับ คุยไหมหรือว่าเรียกว่าเล่าเรียกว่าเล่าดีกว่าเนาะถ้าคุยคือต้องโต้ตอบกันได้นะครับ เรียกว่าเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ ก็ ผมนะครับชื่อมานนท์นะครับ Manon สุธาพจน์นะครับ ก็คือตามชื่อช่องเลย Manon Channel นะครับ ก็เอาชื่อตัวเองนั่นแหละมาตั้งเป็นชื่อช่องนะครับ ก็เริ่มทำ YouTube จากที่ว่า อยากจะคอมเมนต์นะครับ ไม่ได้อยากจะมีช่องเชิงอะไรหรอก อยากจะไปคอมเมนต์นะครับกับพี่ๆใน YouTube แต่ถ้าเรานะครับไม่ได้ทำการลงชื่อเข้าใช้ หรือว่ามีช่องใน YouTube เนี่ยมันจะไปคอมเมนต์กับใครไม่ได้ นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องสร้างช่องนะครับ ก็ให้แฟนนะครับสร้างช่องขึ้นมาเนาะ พอเริ่มมีช่องนะครับ ก็เริ่มห้าวนะครับ อยากทำช่องของตัวเองบ้างนะครับ เห็นคนอื่นทำนะ ก็เลยเริ่มรีวิวอะไรไปเรื่อยจิปาถะนะครับ DIY มั่งนะครับ รีวิวของเล่นไปเรื่อยนะครับ จนกระทั่งมาดูช่องพี่เก้งนะครับ ช่องพี่กิตแล้วก็ช่องพี่ฟอร์ดนะครับ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เราก็เป็นคนชอบรถเหล็กนะครับ ก็คุยกับแฟนนะครับว่าเฮ้ยเราก็มีรถเหล็กอยู่ในบ้านเนาะเอามารีวิวแบบพี่เขามั่งดีกว่านะครับ เพราะยังไงก็ซื้อมาเก็บอยู่แล้ว ซื้อมาเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็เอามารีวิวด้วยเลยนะ ไม่ให้มันเสียประโยชน์นะครับ ก็เลยเริ่มเปลี่ยนนะครับ จากไอ้ที่ทำสัพเพเหระก็ค่อนข้างจะมุ่งเน้นมาทางรถเหล็กโดยตรงนะครับ ก็ตัดต่อก็ไม่เป็นนะครับ ถ่ายมาทั้งดุ้นก็ลงมันทั้งดุ้นเลยนะครับ ยุคนั้นเนาะก็ยังไม่รู้ระบบเกี่ยวกับ YouTube ด้วยนะครับ บางทีเราไม่ได้ตัดต่อเนาะมันจะมีบางช่วงนะครับที่เงียบ dead air นะครับ เราก็อาศัยว่าเปิดเพลงนะครับ คอเข้าไปนะครับ โดนลิขสิทธิ์เละเทะครับนะครับพี่กิตก็เข้ามาเตือนนะครับ ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยช่องมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วมันจะมีปัญหากับช่องนะครับ ตอนหลังก็เลยเลิกนะครับ มาทำการเปลี่ยนจากไอ้ที่ลงทั้งดุ้นนะครับ มาเริ่มมีการตัดต่อนะครับ เปลี่ยนแปลงคลิปตัดต่อ นะ เอา sound นะครับ จากในตัว YouTube ที่มันแจกฟรีนะมาใส่นะครับ ก็โอเคขึ้นมาหน่อยเนาะจนกระทั่งทำไปทำมานะครับ มีคนติดตามค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ไม่ได้ติดตามจากรถเหล็กนะครับ ติดตามจากคลิป DIY นะ จนมันรู้สึกว่ามันผ่านเกณฑ์มาได้สักพักหนึ่งแล้ว นะครับ แฟนกับลูกชายผมเนาะก็เหมือนว่าเฮ้ยทำไมไม่เปิดสร้างรายได้นะครับ มันจะได้มีรายได้นะครับ จากการทำช่องเนี่ยหมุนเวียนเข้ามานะครับ เอามาซื้อของเล่น เอามาซื้อ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เจ้าลูกชายสมัคร AdSense ให้เนาะ ก็เลยเริ่มมีรายได้จากช่องนะครับ มันก็เลยค่อยๆเติบโตนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เริ่มแรกเลยก็มีพี่กิตพี่เก้งมั้งนะครับ ที่คอยให้คำปรึกษาเนาะนะครับ คอยมาคอมเมนต์นะครับ แล้วงานโมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปอาศัยดูจากช่องพี่ฟอร์ดนะครับ แล้วก็มาทำตาม พอรู้สึกว่าตัวเองทำได้นะครับ ก็ถ่ายคลิปลงช่องตัวเองนะครับเปลี่ยนแนวทางนะครับ ก็เห็นตัวเนี้ยนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนเนาะเริ่มมาทำช่องนะครับ ก็เข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ บางทีผมมีเวลาเดี๋ยวผมก็ไปดูนะครับ หลายๆช่องเลยเนาะนะครับ อย่างรีวิวบาร์อย่างเงี้ยเนี่ยก็ช่องเนี้ยนะครับของเด็ดของแพงทั้งนั้นเลยนะไปดูกันได้นะครับของดีทั้งนั้นบอกขอยืมมาเจาะท้องเล่นมั่งก็ไม่ยอมให้นะครับ ใจร้าย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมานั่งคุยกันนะครับแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักช่องผมกันมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวก็มีคลิปอีกหลายคลิปเนี่ย รอลงนะครับเสาร์อาทิตย์เนาะ เพราะว่าลงทุกวันคงไม่ไหวนะครับหารถไม่ทันจริงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ Hot Wheels ก็ไม่ลงเซเว่นนะครับของใหม่มาโจเลตก็ไม่ลงเซเว่นแถวบ้านนะครับ ไม่เหมือนในกรุงเทพเนาะเล่นรถอะไรนะเจ้าสีทองวิบวับกันไปทุกไหนละบ้านผมยังไม่มีล้อเดือน7ปี20เลยนะ คลิปนี้นะครับก็มานั่งคุยกันเฉยๆเนาะเดี๋ยวเอาไว้มีตังค์นะครับซื้อเจ้า video card capture ก่อนนะครับแล้วเผื่อจะมาไลฟ์สดนะแบบพี่กิตมั่งนะครับมันจะได้คุยกันแบบโต้ตอบกลับไปกลับมาได้เนาะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย